บทสิบเอ็ดถึงบทที่หกถึงบทสิบเอ็ด เอวัมเมสุตังเอกังสะมะยังภควา พาราณสียัง วิหารติ อิสิปตะเนมิคะทะเย ตะตะละโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ เทวะเมภิกขเวอันตา ปัพพจิเตนะนะเส วิตพาโยจายัง กาเมสุ กามสุขัลลิกานุโยโคหีโนคัมโม โปถุ ชะนิโกอะนะริโยอะนัตถะ สันหิโตโยจายังอัตตกิลมถานุโยโคทุกโข อะนะริโยอะนัตถสันหิโต เอเตเตภิกขเวอุโภ อุโภอันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุ กรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะ อริโยอัฏฐังคิโกมัคโขเสยถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณ กรณีอุปสมายะอภิญญายะสมสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิ ทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิ ทุกขังโสกะ ปริเทวะทุกขโท ทุกขโทมะ ทุกขโทมนุสสุมนัสสุปายาสปิ ทุกขาอัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิปิเยหิ วิปโยโคทุกโขยัมปิฉัง นะละภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะ ปัญจุ ปาทานักขทาทุกขา อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ยายังตัณหา โปโนภ วิกานันทิลา นันทิลาขะ สหคตาตัตระตัตราภินันทินี เสยถีทัง กามตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหา อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะ อเสสวิราคะนิโรโธจาโค ปฏินิสันสกโคมุตติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรคทามินี ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะอริโย อัตถังคิโกมัคโขเสยถีทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมา วายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติ เมภิกขเวปุเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทะปฏิญาณังอุทะปฏิปัญญาอุทะปฏิวิชชา อุทะปฏิอาโลโกอุทะปฏิตังโขปะนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปะริญเยยันติเมภิกขเว ปุเพอะนะนุสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทะปฏิญาณังอุทะปฏิปัญญาอุทะปฏิวิชชาอุทะปฏิอาโลโกอุทะปฏิตังโขปะนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทะปฏิญาณัง อุทะปฏิปัญญาอุทะปฏิวิชชาอุทะปฏิอาโลโก อุทะปฏิอิทังทุกข สมุทโยอริยสัจจันติ เม ภิกขเวปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทะปะทิญาณัง อุทะปะทิปัญญาอุทะปะทิวิชชาอุทะปะทิอาโลโก อุทะปะทิตังโขปะนิทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจัง ปหาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทะปะทิญาณังอุทะปะทิปัญญาอุทะปะทิวิชชาอุทะปะทิอาโลโกอุทะปะทิตังโขปะนิทัง ทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหีนันติ เม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทะปะทิญาณังอุทะปะทิปัญญาอุทะปะทิวิชชาอุทะปะทิอาโลโกอุทะปะทิอิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทะปะทิญาณัง อุทะปะทิปัญญาอุทะปะทิวิชชา อุทะปะทิอาโลโกอุทะปะทิตังโขปะนิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจังสัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทะปะทิญาณังอุทะปะทิปัญญาอุทะปะทิวิชชาอุทะปะทิอาโลโก อุทะปะทิตังโขปะนิทังทุกขนิโรอริยสัจจัง สัจจิตะ สัจฉิกะตันติเม ภิกขเวปุพเพอะนุสสะ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงปะนิทา อุทะปะทิญาณังอุทะปะทิปัญญาอุทะปะทิวิชชาอุทะปะทิอาโลโก อุทะปะทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทะปะทิญาณัง อุทะปะทิปัญญาอุทะปะทิวิชชาอุทะปะทิอาโลโก อุทะปะทิตังโขปะนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตพันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทะปะทิญาณังอุทะปะทิปัญญาอุทะปะทิวิชชาอุทะปะทิอาโลโกอุทะปะทิตังโขปะนิทังทุกขนิโรธาทคามินี ปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทะปฏิญาณังอุทะปฏิปัญญาอุทะปฏิวิชชา อุทะปฏิอาโลโกอุทะปฏิ ยาวะกีวันจะเมภิกขเวอุอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะ สุวิสุทธังอโหสิ เนวตาวหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพรามเกสัสสมานะพรามณิยา ปชายะสเทวมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ยะโตจะโขโม ยะโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจ สุ เอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตัง ญาณทัสสนังวิสุวิสุทธังอโหสิ อัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเก สพรามเกสัสสมณพรามณียา ปชายาสเทวมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัญจัญญาสิง ปัจจัญญสิง ญาณัญจะปะนะเมทัสสนังอุทปฏิ อกุปาเมวิมุตติ อายะมันติมาชาตินัตถิ ธานิปุณพโวติ อิทิมะ อิทมะโวจะภะคะวาอัตตมนา ปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตัง อภินันทุง อิมันอิมัสอิมัสสมินจะปะนะวยากะระนัสสมิง พัญญมเนอายัสสะอายัสมะโต โกณฑัญญสะวิระทัง วีตะมะรังธัมมจักขุงอุทปฏิ ยังกินจิสมุทยธัมมังสัพพันเต นิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภะคะวาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภะคะวะตาปาราณสิยัง อิสิปะเตนะมิคะทาเยอนุตตรังธัมมจักกัง ปวัตติตัง อปติวัตติยัง สมะเนนะวาพรัมมะเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพรัมมุนาวา เกนะจิวาโลกัสสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตตวา จาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตตวา ตาวะ ตาวะติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวะติงสานังเทวานังสัทธังสุตตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตตวา ปรนิมมิตวสัก ปริปรนิมมิตวสวัตตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตตวา พรัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภะคะวตา พาราณสิยัง อิสิปตะเนมิคทาเย นะ อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อปติวัตติยังสมะเนนะวาพรหมเนนะวาเทเวนะวา มาเรนะวาพรัมมุนาวา เกนะจิวาโลกัสสมินติ อิติหะเตนะขะเนนะ เตนะ มหุตเตนะยาวะพรัมมโลกา สัทโธ อัปภุคคัญจิ อายัญจะ ทะสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิ สัมปะเวทิ อัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโส โลเกปาตุละโหสิ อติกัม เมวะเทวะนังเทวานุภาวัง อะทะโขภะคะวาอุทานัง อุทาเนสิอัญญาสิวะตะโกโพโกนทัญโยอัญญาสิ วะตะโพโกนทัญโยติ อิติหิทังอายัสอายัสมะโต โกนทัญญัสสะอัญญาโกนทัญโย เตวะนามังอโหสีติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริ ปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะ โอละหังปะโพตัญจะ มหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปัง <coughs> กาเลเทโวสุโปเสถิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิง กินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยัง จะทะนังสัพเพชนาพโหชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานัง พุทธ เตชะโสตินา พุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปะสะมายันตุเต สักกัตตวาธัมมรัตตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปาลิลาหุปะสะมะนังธัมมเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพ พยาวุปะสะเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทถวา สัพเพโลคาวุปะสะเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกาลนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนัง โอปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหัง ปะโพตัญจะ มหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังเกเลกาเลเทโวสุโปเสถิ กินจิเทโวเยสโกปัจฉังทะสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตัง สาริปุตโตภวันตุเมสิสิทธิละพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนา พหูชนาปิยังมะมะ Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttaraṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Cindāmaṇi piyaṃ mantaṃ yasaṃ dāsaṃ ko naṃ upasanti sinehaṃ mātā pitā va orahaṃ pabotanca mahārājā tvaṃ maṃ posathu no dīpaṃ kāle devo suposeti kiñci devo ye sakko pajjaṃ dasmiṃ kiññe vā dattā piyaṃ kantaṃ sārīputto bhavantu me siddhilābhaṃ jayānaye maṇicindā piyaṃ ca dhanaṃ sabbe dhanaṃ sabbe janā bahūjanā piyaṃ mama.
สักกัตวาพุทธ พุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานัง พุทธ เตเชนะโสตินานัสสันตุปัทถวาสัพเพภุขา วุปสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปะริลาหูปะสมะนังธัมมเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะ โสตินานัสสันตุ ปัทถวาสัพเพโลคาวุปสเมนตุเต